สวัสดีครับ ผมเบียร์เจริญดีนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับชาติเจริญทรัพย์นะครับ แต่อันนี้เจริญดีนะครับ ไม่ใช่ XCMG by China Machine นะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่งานเกษตรกระทิงนะครับ งานเหลืองจันทร์ พอแวะมาดูดอกกล้วยไม้เหลืองจันทร์เสร็จก็มาดูเหลืองจีนนะครับ XCMG China Machine นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น เจ็ด ตันครึ่งนะครับ XE เจ็ดห้า DA นะครับ ใช้เครื่องยนต์ของคูโบต้าสี่สูบนะครับ ห้าสิบหก แรงม้า บุ้งกีสามคิวนะครับ ตัวนี้มี carrier หนึ่งลูก มี roller ห้าลูก นะครับ บุ้งกี ศูนย์จุดสาม มาพร้อมกับใบมีดด้านหน้า และอุปกรณ์เสริม line piping นะครับ ราคาพิเศษสุดเลยนะครับในงานนี้ หน้าตาก็จะออกค่อนข้างที่จะเป็นรถขุดขนาดกลางนะครับ ก็มีมาโชว์ทั้งหมด สาม รุ่นนะครับ ก็จะเป็น สามห้า ห้าห้า เจ็ดห้า อ๋อ มี หนึ่งสามห้า อีก แต่ตัวนี้ผมจะพามาชมตัว เจ็ดห้า นะครับ อ่า เครื่องยนต์ก็เครื่องยนต์ของคูโบต้าอยู่แล้วครับ ตัวนี้ น้ำหนักก็อยู่ที่ เจ็ดตันครึ่งนะครับ ก็แวะมาชมได้นะครับ ที่เกษตรกระทิงนะครับ มีถึงวันที่ สิบเก้า นะครับ กุมภาพันธ์นี้ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผม Panumasครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า หก สอง เก้า หก ห้า แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ